เสี่ยรุดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยที่นี่ตอนนี้ทำอะไรครับ
จัดงานประกวดควาย
จัดงานประกวดควาย
ครับ ครับ
วันที่เท่าไหร่เสี่ยวันจริง
15 วัน 15วันแรก
ห้า 15วันแรก
เราจะ3 วัน
ครับ
16 17
ครับ
16 17เป็นควายมาจากทั่วประเทศ
ครับ แล้วมีโซนไหนบ้างครับเสี่ยโซนไหนอะไรอะไรบ้าง
ก็โซนนี้ก็เป็นจุดพักควายทั้งหมด
อ่า
จุดพักควายทั้งหมดเลย
โซนนี้จะเป็นจุดพักควายทั้งหมด
จุดพักควายมีควายที่นำมาประกวดมีพ่อพันธุ์ที่นำมาโชว์จะอยู่โซนเต็นท์ด้านนี้ทั้งหมด
อ่าครับผม
ครับ
แล้วโซนประกวด
โซนประกวดก็จะอยู่ด้านหน้าเต็นท์
อ๋อโซนนู้น
โซนนู้นที่กำลังตั้งโดมอยู่
ครับผม ตอนนี้งานเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเสี่ย
<laughs> น่าจะได้สัก50%อยู่
50%อยู่เนาะ
<laughs> เหลือพรุ่งนี้1 วัน
อ๋อเหลือเวลาอยู่
ใช่เหลือเวลาอีก1 วัน
แรงบันดาลใจที่ให้เกิดงานนี้ได้เลยเสี่ย
แรงบันดาลใจให้เกิดงานก็ตั้งแต่เลี้ยงควายมาเนาะเราก็เห็นวงการควายเนี่ยมันมีการพัฒนากันอยู่หลายๆจังหวัดหลายๆที่
ครับ ครับ
อันนี้ที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยมันยังไม่เหมือนจังหวัดอื่น
ครับ
เราก็เลยเกิดความคิดว่าถ้างั้นเราขอความร่วมมือ
ครับ
จากภาครัฐจากพวกเพื่อนที่เลี้ยงควายด้วยกัน
ครับ
ทั้งในจังหวัดทั้งทั่วประเทศเนี่ยก็คือเราขอช่วยกันจัดงานเพื่อที่ให้พี่น้องของภาคเหนือของจังหวัดเชียงรายเราเนี่ย
ครับ
ได้เห็นได้แล้วก็จะได้มีการพัฒนากันต่อไปครับก็ทุกวันนี้ก็เลี้ยงกันอยู่เยอะครับ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยพัฒนาจากควายเล็กๆให้ได้เป็นควายใหญ่
ครับ
ให้เป็นควายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็เป็นการพัฒนา
ครับผม เป็นการกระตุ้น
เป็นการกระตุ้น
เป็นการกระตุ้นเพื่อให้แบบชาวบ้านที่ไม่เคยเห็นควายเงินล้านเนี่ย
ใช่ใช่เพราะชาวบ้านบางคนเนี่ยเขาไม่เชื่อหรอกเขาควายก็คือควาย
อ่า ครับ ครับ
แต่ในเนี้ยเราก็อยากให้เขาเห็นว่ามันมีจริงนะ
ครับ
มันใหญ่จริง
ครับ
มันโตจริงเขาก็จะได้ไปพัฒนาไปต่อยอดของเขา
อ๋อครับผมแล้วมีซุ้มเขาเรียกอะไรฟาร์มไหนมาบ้างครับเตี่ย
ฟาร์มที่มาตอนนี้ก็มีเพชรสยามผู้ใหญ่แคท
ครับ
แล้วก็นายกสมบัติบิ๊กไอฟาร์ม
อ๋อ
แม่เลี้ยงทีน่า
ครับ
เชียงใหม่
ครับ
แล้วก็ผู้กองเป็กจากอุดร
ครับ ครับ
แล้วก็แคทคนควายควาย
ครับ
จากโซนอุดรนะครับโซนอีสาน แล้วก็อีกหลายฟาร์ม
ครับ
จากที่เอ่ยไม่หมดเพราะว่าเยอะ
อ๋อ
ครับ
ได้ยินข่าวว่าป๋าติ๊กมาไหมฮะ
มีลุงติ๊ก
อ่า
ลุงติ๊กนี่ก็เป็นปราชญ์คนเลี้ยงควายเนาะคนเลี้ยงควายเลย
ครับผม
ควายเงินล้านแน่นอน
แกจะเอาควายมาแบบมาโชว์ไหม
ลุงติ๊กไม่เอาควายมาโชว์
ไม่เอามา
ลุงติ๊กมาเพื่อที่เราเชิญมาร่วมงาน
ครับ
แล้วก็จะมาส่งมอบควายให้ทางฟาร์มเรา
ครับผม
ที่เราได้ไปซื้อพ่อพันธุ์เข้ามาใหม่
ครับ ที่นี่ที่จัดงานนี่คือที่ไหนครับเสี่ย
อันนี้ก็เป็นอำเภอเวียงชัยนะครับ
ครับ
ที่เป็นเขาเรียกหนองหลวง
หนองหลวงนะเสี่ย
เป็นหนองหลวงเป็นหนองน้ำธรรมชาติ
ครับ โอ้บรรยากาศดีเลย
บรรยากาศดีไม่ไกลตัวเมือง
ไม่ไกลขับรถมาแป๊บเดียว
ครับ ไม่ไกลตัวเมือง
ครับผม นี่ตอนนี้ใช้เวลาเตรียมงานเตรียมพื้นที่นี่กี่วันแล้วครับเสี่ย
ก็ถ้าจริงๆจังๆก็3 วันเต็มๆละ
3 วันแล้ว
3วันแล้วครับ
อ๋อครับ3 วันก็ใกล้ใกล้แล้วเนาะ
ครับใกล้ละ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้วันหนึ่ง
เสร็จ
เสร็จเพราะว่าพรุ่งนี้จะมีควายเข้ามาละเริ่มมีควายเข้ามาช่วงเย็นละ
อ๋อครับผม
ครับ
สถานที่พักควายนี่เขาจะพักตรงไหนครับเสี่ย
พักในเต็นท์นี่เลยครับ
อ๋อพักในเต็นท์นี่ได้เลย
พักในเต็นท์นี่ได้เลยก็เดี๋ยวจะพักเขาก็จะเอาฟางปูพื้นเนาะ
ครับ
ฟางปูพื้นฟางที่เราเตรียมไว้เนี่ยปูพื้นควายก็อยู่ในนี้คนดูแลก็อยู่นี่
แล้วที่พักมีกางเต็นท์มีอะไรไหมเสี่ย
ก็แล้วแต่สะดวกเลย
ก็แล้วแต่
กางเต็นท์ได้ตกปลาได้
พอเสร็จงานตอนกลางคืนนี่มีอะไรไหมครับเสี่ย
ตอนช่วงกลางคืนก็จะมีกิจกรรม
ครับ
เป็นดนตรีเนาะแต่เราอยู่ในที่ของเอกชนฝั่งนู้น
อ๋อจะอยู่ฝั่งนู้น
อยู่ฝั่งถนนเนี่ยฝั่งถนน
อยู่ฝั่งถนน
ครับ
ครับผมใครที่สนใจก็แวะมาได้
ครับไปมาได้ก็ดนตรีมีคล้ายๆลานเบียร์เนาะ
ครับ
เป็นลานเบียร์
เดี๋ยวผมจะแวะมากินเบียร์
ได้
<laughs> ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ